นี่คือเมาส์เกมมิ่งที่ทั้งแรงทั้งสวยทั้งอึดและทนกับ INPHIC ไอ เอ็น เก้า รุ่นนี้ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว เพราะว่าตัวจริงเขาสวยกว่าในภาพเยอะเลยครับ มีดีไซน์ที่โคตรเท่ เมาส์ตัวนี้เขาออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ จับถนัดมือเล่นเกมนานๆไม่เมื่อย เชื่อมต่อได้ถึง สาม แบบ คือแบบมีสาย สองจุด สี่ จี หรือบลูทูธใช้งานได้ทั้งโน้ตบุ๊กมือถือหรือ พี ซี ไฟ RGB สิบหกจุดแปด ล้านเฉดสี ปรับโหมดได้ทั้ง single multi หรือแบบลมหายใจ มีแบตเตอรี่ในตัวถึง ห้าร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานยาวๆได้ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง มีไฟบอกระดับแบตเตอรี่ เตือนก่อนแบตหมดไม่ต้องคาดเดา ปรับ DPI ได้สูงสุดถึง หมื่นสองพัน DPI Report Rate ได้ถึง พัน เฮิรตซ์ตอบสนองไวแทบไม่มีdelay มาพร้อมกับ สอง สีให้เลือก คือสี Starlight Blue กับ Space White แถมมีโปรแกรมมาโคร หก ปุ่ม ปรับเองได้สะดวกทั้งทำงานหรือเล่นเกม วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆนะครับ เพียงเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์ INPHIC ไอ เอ็น เก้า คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของ INPHIC จากนั้นให้กดที่แท็บ Driver และค้นหาคำว่า ไอ เอ็น เก้า Upgrade แล้วกดดาวน์โหลด จากนั้นให้ลงโปรแกรมคลิก Next ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเซตปุ่มมาโคร เซตค่า DPI หรือ Report Rate ได้ครบทุกอันเลย ตอนเรา setting ค่าพารามิเตอร์ ให้เราเชื่อมต่อ สองจุด สี่ จี หรือต่อสายนะครับ ไม่งั้น setting ไม่ได้นะครับ นอกจากนี้ภายในกล่องยังแถม USB Type C และ OTG สำหรับแปลงพอร์ตมาให้ด้วยนะครับ INPHIC เก้า ตัวเดียวจบ จะเล่นเกมหรือทำงานก็คุ้มค่า ใครสนใจกดสั่งซื้อที่ลิงก์ตะกร้าใต้คลิปมีส่วนลดให้นะครับ และถ้าหากชอบ gadget ดีๆแบบนี้กดติดตามไว้ได้เลย